สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ช่วง 1-15 มีนาคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่า 1-15 มีนาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณนะคะไปสถิตภพมรณะตั้งแต่ 14 มีนาคม แล้วก็เป็นจุดจันทคาตด้วย ก็ระวังเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คนที่มีปัญหาความรักต่อกันอยู่แล้ว ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนชาวโสดเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะคะ ใครที่มีใครเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูดีๆ ดูไว้ก่อน นะคะ คุยไปก่อนนะคะ แต่บางท่านก็โชคดีเลยได้พบรักจากการเดินทางรักทางไกล นะคะ รวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะได้ในเชิงลักษณะรักเก่าๆเข้ามาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีโอกาสเช่นกันไม่ใช่ไม่มี ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง ความรักของคุณนะคะ คู่รักครอบครัวชาวสิงห์ระวังสุขภาพร่างกายค่ะ ระวังการทำอะไรประมาทเลินเล่อ นะคะ ระวังของมีคมได้ไหมได้นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการจัดการนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้เรื่องของบริวารนะคะ เรื่องของบริวาร ในบ้านอาจจะเหนื่อยกับบริวารนิดนึงหรือเปล่าด้วยเช่นกัน หรือช่วงนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหากับคนใกล้ตัวในสายงานก็ต้องควรระวังสักหน่อย หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกำลังจะคิดตัดสินใจปรับเปลี่ยนปรับปรุงธุรกิจกิจการการงาน พัฒนาธุรกิจของตัวเองได้ นะคะ ตรงนี้หรือคุณกำลังวุ่นวุ่นวายๆกับการทำงานของคุณ อันนั้นก็ถ้าใครทำส่วนตัวก็คือโอกาสมาการเงินมานะคะ เพราะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ส่งผลต่อกันอยู่ในเรื่องของอาชีพการงานมันโดดเด่นอยู่แล้ว ส่วนใครต้องการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานออกงาน หรือใครอยู่ดีต้องออกงานนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ช่องทางงานส่วนตัวนะคะ บางท่านถ้าคุณอยู่ในวัยอายุเยอะเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์การออกงานมาทำงานส่วนตัวได้ ถ้าใครเป็นวัยรุ่นก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะกำลังมีโอกาสช่องทางการงานใหม่ๆ จุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การพยายามขวนขวายการพยายามมุ่งมานะอุตสาหะ นะคะ ในเรื่องของงานใหม่ๆ ก็คือการใช้ความพยายามนี่แหละนะคะ ตรงนี้ การติดต่ออะไรใดๆ การพูดคุยอะไรใดๆนะคะ ในเรื่องของการค้าการขายน่าจะดีนะคะ ของชาวสิงห์นะคะ เพราะงานยังไงก็น่าจะมีโอกาสที่ดีค่ะ นะคะ ตรงนี้งานจะมีความก้าวหน้า ใครต้องเปลี่ยนงานก็ต้องได้เปลี่ยนอยู่ดีนะคะ ส่วน บางท่านนะบางท่านช่วงนี้ชาวสิงห์อาจจะมีการจัดการในเรื่องของบ้านนะปรับปรุงบ้านได้นะคะตรงนี้ หรือจะมีการจัดการไปในเรื่องของอะไรทรัพย์สินสินทรัพย์ขายที่ขายทางทำบ้านใหม่ซ่อมบ้านได้ทั้งนั้นนะคะ ระวังอย่างเดียว ระวังในเรื่องของบริวารคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวได้ แล้วก็ชาวสิงห์ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องการรับทรัพย์จับเงินด้วยในช่วงจังหวะนี้นะคะจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหรือคุณจะตัดสินใจลงทุนการเงินล่ะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจลงทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินก็คือการลงทุนเงินธุรกิจกิจการต่างๆนะคะชาวสิงห์ใครที่มีข้อพิพาท คดีความต่างๆ ก็อาจจะได้รับโอกาสอะไรที่มันดีขึ้นหรือคุณอาจจะได้รอหรือคุณก็ได้คุณอาจจะรู้สึกว่าการรอคอยเงินอะไรที่เราให้ใครยืมไปเอ๊ะทำไมยังไม่ได้สักทีหนึ่งเราอาจจะอยู่ในช่วงของเซ็งเบื่อทำไมมันไม่ได้ดั่งใจคุณอาจจะคิดก็ได้ว่าคุณอาจจะต้องดำเนินการอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วในเรื่องของเอกสาร นะคะการตกลงพูดคุยกันที่ชัดเจนมากขึ้นก็มี นะคะ เด่นก็คือช่วงนี้จะมีการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ ขายบ้านได้ขายที่ได้ ได้บ้านได้ที่ก็ได้ได้ที่ทำกินก็ได้ค่ะหรือคุณจะต้องมีการแบบว่าไปมองหาที่ทำกินใหม่ที่ทำกินเก่าคุณอาจจะเป็นมีปัญหากับเจ้าของที่ทำกินก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ต้องชัดต้องอธิบายแบบนี้ตำแหน่งคู่รักครอบครัวจะไม่ได้ทายแตกแยก นะคะแต่ถ้าจะทายก็คือทายปัญหารอบด้านหรือเรื่องราวที่เกิดรอบด้านกับคุณนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วคุณรู้สึกว่ายิ่งนานวันนานวันนะคะความชัดเจนมันไม่มีเลยนะคะปล่อยให้เราเสียเวลามาจากคำพูดโกหกพวกกลมจากคำพูดหลอกลวงจากคำพูดด้วยเราไว้ความเนื้อไว้เนื้อเชื่อใจนะคะต่างๆคุณอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจค่ะกลับมาทบทวนแล้วล่ะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปมันเหมือนกับคนต่างคนต่างอยู่อ่ะมันเหมือนกับว่าทำไมมันไม่ชัดเจนสักทีหนึ่ง บางทีก็อาจจะต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าใครที่ รู้สึกได้ไหมว่าเขากับเรายังต้องการความชัดเจนต่อกันเราไปดูแล support เขาด้วยบางท่านไปดูแล support เขาด้วยนะคะแต่เราไม่ได้รับโอกาสไม่ได้รับความชัดเจนคุณก็ต้องกลับมาทบทวน นะคะว่า ถ้าเขา คุยกับเราแล้วยังไม่ได้ให้คำตอบที่เราต้องการอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกถึงการปลดปล่อยหรืออยากจะปล่อยวางละพอละ นะหรือการอาจจะแยกย้ายก็ได้นะคะตรงนี้หรือใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปรับรู้ก็ได้ว่า เขาโกหกเรานี่เขากับเราคบหาสมาคมต่อกันเนี่ยหวังผลประโยชน์อย่างเดียวหรือเปล่าแต่เขายังมีคนอื่นพัวพันเนี่ยนะคะมันเป็นขึ้นมาแบบนี้ให้ มาดูฝั่งเขากันค่ะ ว้าว เขามีภาระหนักอึ้งนี่คะยิ่งใครผ่านการมีครอบครัวหรือเขามีคนอื่นเขามีภาระกับลูกหลานบริวารเขานี่ ภาระคนในครอบครัวเขาด้วย เหมือนกับเขายังมีภาระหรือเขาร่วมสร้างอะไรกันมาก็ได้หรือเขากำลังจะร่วมสร้างอะไรต่อกันก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าเขาไม่ได้มีครอบครัวมาแต่เขาจะไปชัดเจนกับคนอื่นได้ นะฮะเขากำลังจะไปร่วมสร้างกับคนอื่นที่เขาปกปิดปิดบังกับคุณหรือเขากำลังจะไปชัดเจนกับคนอื่นที่เขาปกปิดปิดบังกับคุณโดยที่เขามีคุณเป็นผลประโยชน์ เท่าที่เห็นแบบนี้เลยค่ะนะคะแต่ความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้วถ้าเขาโลกสองใบแน่นอนคุณต้องรับทราบอยู่แล้วเรื่องมันต้องเกิดอยู่แล้วนะคะแล้วตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยน นะจุดเปลี่ยนแต่ถ้าเป็นฝั่งคุณกระทำก็แน่นอนเขารับรู้อยู่แล้วค่ะเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณมีเรื่องราวเงื่อนงำปกปิดปิดบังอย่างเงี้ยโลกสองใบอย่างเงี้ยเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงเขาไม่อยากจะอยู่กับความรักที่แบบว่า ไม่ชัดเจนถ้าคุณทำนะคะแต่ถ้าเขาเป็นผู้กระทำแน่นอนอยู่แล้วเขาก็อยากจะควบสองไหมอยากจะเอาทั้งสองฝ่ายไหมฝ่ายหนึ่ง support ฝ่ายหนึ่งร่วมสร้างอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะคะแต่ใดๆแล้วอ่ะโลกความจริงมันอยู่แบบนี้ต่อให้รู้สึกว่ามีใครมาเถียงว่าอยู่แบบนี้ได้ก็อยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะกับโลกสองใบ นะคะสุดท้ายที่สุดมันก็น่าจะถึงทางตัน แล้วก็มองว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางท่านสิ้นสุดความสัมพันธ์บางท่านเลิกลาปุบปับฉับพลันก็มีเป็นเขาเลิกก็ได้เป็นคุณเลิกก็ได้แต่ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำหรืออาจจะถ้าเป็นเขาเลิกก็หมายถึงอะไรเขาก็ต้องการความก้าวหน้าไปมีความสุขกับคนอื่นนี่แหละถึงแม้ว่าเขากับคุณจะร่วมสร้างอะไรกันมาก็ตามนะคะ ความไว้เนื้อเชื่อใจความไว้ใจความที่มีใจให้ นะคะสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกลับมารักตัวเองดีกว่าไหมเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่า เขามีคนอื่น มันเหมือนคู่แข่งทางใจไหมล่ะ มันเหมือนเสี้ยนหนามเอาอย่าเรียกว่าคู่แข่งทางใจค่ะเสี้ยนหนามทางใจเนี่ยมันคือประเด็นอยู่แล้วที่คุณรับรู้และก็รู้สึกได้ว่าเขาต้องการปรารถนาจะไปพัฒนากับคนอื่นอยู่แล้วนะคะสุดท้ายท้ายสุดทำอย่างไรได้อนาคตอันใกล้ มีความตั้งอกตั้งใจมีความตั้งมั่นว่าเราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ ถ้าความรักมันแบบนี้เราไม่ต้องการแล้วว่าเรากลับมาพักใจเราดีกว่าไหมเรากลับมาโฟกัสชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองอันนั้นคืออนาคตของคุณคุณยังมีทางเลือกค่ะทางเลือกของคุณคืออนาคต นะทางเลือกของคุณกลับมารักตัวเองกลับมาจัดการชีวิตกับตัวเองนะคุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็สบายใจดี happy มีความสุขดีเรื่องอะไรจะต้องมามีเสี้ยนหนามในใจนะคะที่ คนเราอ่ะพอมีเสี้ยนหนามในใจอ่ะ กินอิ่มนอนไม่หลับหรอก นะคะตรงนี้ต่อให้กินอิ่มนอนก็นอนไม่หลับ บางท่านทั้งกินไม่อิ่มนอนไม่หลับด้วย นะคะตรงนี้แต่ส่วนบางท่านถ้าใครรู้สึกว่าเป็นคู่ยังเป็นคู่ต่อกัน นะคะยังมีพัฒนาการร่วมกันอาจจะต้องแบบว่า ก็รู้สึกได้อะว่าความรักแบบเนี้ยเขาต้องมีอะไรปกปิดปิดบังเราต้องมานั่งระแคะระคายแต่ต้องทนอยู่อยู่ทนเพราะความรักต้องทนอยู่อยู่ทนเพราะความรับผิดชอบนะคะอันนั้น มันก็ยังเป็นบาดแผลเป็นทุกข์อยู่ในใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะบอกว่ามันจะมีการห่างไหมเราก็มองว่าอย่างน้อยๆคุณกับเขามันก็ต้องห่างกันแหละ ไม่ว่าห่างด้วยพฤตินัยก็ตาม นะคะเข้าใจความหมายของคำว่าห่างด้วยพฤตินัยใช่ไหมมันห่างด้วยพฤตินัยอ่ะตัวเองมันไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอ่ะแต่มันยังต้องอดทนทำอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยดูแลอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะส่วนใครที่เป็นแค่แฟนกันค่ะแน่นอนค่ะคุณรู้สึกว่าความรักมันไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขเลยเราต้องการความรักที่ดีเราต้องการความรักที่ชัดเจนเราต้องการความรักที่มีใจซื่อสัตย์ นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาต่อกันมา มันอึดอัดมันถึงทางตันมันตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดยื้อกันไปยื้อกันมา สุดท้ายท้ายสุดจบค่ะ จบแล้วก็จากด้วยนะคะตรงนี้นะ โอเค บอกไม่จบเหรอ จะจบปัญหาแล้วมาเริ่มใหม่เหรอ มัน เชื่อว่าคุณไม่แน่ใจด้วยซ้ำไป คุณยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปถ้าจบปัญหาแล้วเริ่มต้นใหม่มันจะได้เป็นมัน จะต้องมานั่งอยู่อย่างระแวงกันหรือเปล่า นะคะไพ่ก็ฟ้องมาแบบนั้น <coughs> โลกสองใบวันยังค่ำ การกักกักบางท่านอาจจะไม่ได้มีคนอื่นหรอกแต่ความรักเป็นความกักกัก กักกันไปกักกันมานะคะกักจนกว่าเขามีทางเลือกที่ดีก็ได้ค่ะยังไม่ยอมชัดเจนกับคุณเอาง่ายๆไม่ว่าเขาจะมีทางเลือกอยู่หรือไม่มีก็หมายถึงเขายังไม่ยอมชัดเจนกับคุณนี่แหละ นะคะ วันใดที่เขารู้สึกเขามีใครที่เขารู้สึกว่าคนคนนั้น โอ้โหทั้งการงานทั้งชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงเขาก็อยากจะเลือกทางนั้นนะ มันเป็นแบบนี้นะมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะไม่ได้มองว่าพ่อรักอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มองว่าเขารักใครเขารักอย่างเดียวหรอก เขารักด้วยอะไรที่มันแอบแฝงอยู่แล้วเท่าที่เห็น หรืออารมณ์ประมาณว่า เขาอยากจะกัก เขาตัดสินใจไม่ได้ไหม ได้หนึ่งละ สองเขาอาจจะรู้สึกว่าระหว่างเขากับคุณมันไม่มีความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ นะคะไม่มีความสุขนี่ อยากจะต้องการทางเลือกนี่ยิ่งเป็นแฟนกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ นะคะเป็นแค่แฟนกันน่ะเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เขาก็อยากจะมีทางเลือกใหม่ นะคะตรงนี้ได้หมดทั้งนั้นตัดสินใจมีทางเลือกก็คือตัดสินใจมีทางเลือกก็อาจจะหมายถึงจิตใจเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วต่อให้เคยมีความผูกพันกับคุณแต่ตอนนี้ใจของเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขาต้องการจบเขาต้องการเริ่มต้นใหม่นะคะพยายามกันไปก็ไม่มีความสุขอยู่ดีนะคะแล้วถ้าคุณกับเขาคบกันอยู่กันอย่างระแวงคุณคอยส่องคอยสอดคอยนู่นคอยนี่คอยนั่นคอยกักหรือแม้แต่กระทั่งว่า ควบคุม เขาต้องการเป็นตัวของตัวเองมากเพราะเขายังมีอารมณ์ความรู้สึกยังไม่พร้อมที่อยู่กับใครก็ได้ นะคะตรงนี้ มาดูบทสรุปค่ะ ความรัก มันเลือกไม่ได้อะ ถ้ามันไม่ดี ถ้าเขา มีอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์ คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด คุณรู้สึกว่าคุณต้องมานั่งเหนื่อยพยายาม คุณต้องมานั่งคอยเอาอกเอาใจเขาดูแล support เขาส่งเสริมอะไรของเขา ก็แล้วแต่ที่ผ่านมาแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีความซื่อสัตย์กับคุณเลย นะคะต่อไปนี้ก็อาจจะต้องทางใครทางมันจริงๆ ทางใครทางมันค่ะ ไม่อยากจะรับรู้ถึงปัญหาไม่อยากจะมานั่งแบกรับกับปัญหา นะคะ ยิ่งคบนานวันยิ่งไม่รู้จักธาตุแท้หรือนิสัยใจคอมันขึ้นมาให้แบบนี้นะ ยิ่งนานวันยิ่งไม่รู้ หรือมองในมุมกลับยิ่งนานวันยิ่งรู้จักธาตุแท้ได้ นะคะ มาดูชาวโสดขอให้ชาวโสดโชคดี แต่คุณถ้าใครคบกันยังคบกันไปต่อ บอกได้เลยค่ะคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องมานั่งระแวงตลอดเวลา ไม่สบายใจตลอดเวลา เหนื่อยกับสู้รบปรบมือตลอดเวลาแล้วก็ต้องมานั่งรับผิดชอบอะไรบางอย่างแล้วต้องมานั่งแบกรับความทุกข์ ดาวมันเปลี่ยนอะ ดาวมันเคลื่อน เดือนจะย้ายอะ ชาวโสดมีโอกาสได้พบรัก รักจากการเดินทางรักทางไกลได้รักคนมีตำหนิกำลังจะเข้ามา ที่สำคัญใครต้องการเดินทางไกลใครทำงานติดต่อกับการต่างชาติต่างประเทศก็จะเป็นมีโอกาสด้วยเช่นกัน นะคะตรงนี้ รักมาจากการไปเริ่มงานใหม่ได้นะคะและบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้คนเก่าคนรู้จักเก่าๆเข้ามาด้วยค่ะหรือคนเคยที่เคยติดต่อสื่อสารกันก็ได้จะเข้ามานะคะแต่การเข้ามาเราก็บอกว่าชาวสิงห์คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องตั้งการ์ดฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะมาดีมาร้ายหรือเขาจะมาในรูปแบบแบบไหนมาในรูปแบบแบบว่า ทีเล่นทีจริงหรือเปล่า นะคะพบแบบไม่มีอะไรที่มัน ชัดเจนยึดติดผูกมัดหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนั้นส่วนบางท่านไม่อยากจะเปิดใจกับความรักแล้วค่ะปลงกับความรักแล้วอดีตที่ผ่านมาเจอกับความรักตอนนี้ตัวเองขอโสดดีกว่าขอใช้ชีวิตโสดแบบว่าอยากจะทำอะไรตามใจฝันดีกว่าอยากจะไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ได้ทำนะคะบางท่านก็คิดแบบนี้นะคะบางท่านก็รู้สึกว่าฉันต้องเข้มแข็งก่อนนะอยู่คนเดียวให้ได้ก่อนก็ได้นะคะการตัดสินใจจะเริ่มอะไรใหม่ๆกับใครเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะตรงเนี้ยแล้วก็จริงๆแล้วชาวสิงห์เนี่ยรอกลางปีเนี่ยดาวราหูจะย้ายแล้วนี่นะคะจะย้ายแล้วว่า <coughs> เสาร์ก็จะไปแล้วด้วย คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักค่ะนะคะ หรือใครที่มีมาก่อนใครที่มีคนคุยคนจีบตอนนี้ยังไม่ชัดเจนซะทีเดียวก็ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวคุณก็จะได้ความชัดเจนเองเดี๋ยวคุณก็จะตกผลึกเองว่าคนคนนี้เราพร้อมให้ใจไหมเราพร้อมไว้วางใจเขาไหมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ เราพร้อมทิ้งตัวไหมกับคนคนนี้ได้หมดทั้งนั้นนะคะแต่ณปัจจุบันก็ถ้ามีใครเข้ามาก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะแต่บางท่านชีวิตมีแต่งานเลยค่ะเวลาดูแลตัวเองยังไม่ค่อยจะมีเลยนะคะมีแต่งานมารุมมาตุ้มเลยค่ะทำงานกลับบ้านก็ไม่มีเวลาละ นะคะก็จริงๆก็อยากจะให้เวลาพักผ่อนกับตัวเองด้วยนะ คะ แบ่งสรรจัดเวลาค่ะงานของคนเราทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วหาเงินก็ต้องหาเงินอยู่แล้วแต่เราแบ่งสรรจัดเวลาแล้วก็ใครที่เพิ่งจบ มาเพิ่งเจ็บมานะคะดาวจะเคลื่อนเดือนจะย้ายยิ่งใกล้ดาวเคลื่อนเดือนย้ายอะไรมันก็ย่อมเกิดขึ้นคนที่ไม่ใช่อ่ะนะคะที่เราจบมาอย่างเงี้ยนะคะก็ ต้องใช้ระยะเวลา สร้างพลังใจให้กับตัวเองเพื่อก้าวหน้าต่อไปก็หมายถึงเพื่อตัวชีวิตของตัวเองจะต้องเดินก้าวต่อไปนะคะหรือคุณอาจจะต้องใช้เวลาลืมนะความรักที่มันเป็นกรรมเป็นทุกข์ แต่บางท่านลืมได้ ตัวเองใช้เวลาสักพักลืมได้ตัวเองกำลังจะไปสู่โอกาสความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งโรจน์นะคะต่างๆนานาส่วนบางท่านก็ยืนมีคู่กรรมเก่าค่ะตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดต่อให้ต่อก่อนหน้านี้มีปัญหาเลิกกันปุบปับหรือเงียบหายต่อกันปุบปับอยู่ดีๆก็จะเข้ามาด้วยนะคะเข้ามาได้พูดคุย ต่อกันค่ะแต่ความชัดเจนก็ยังรู้สึกว่า ต้องใช้ระยะเวลาเช่นกันถ้าใครมีเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งหรือบางท่านได้คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าเข้ามาก็ได้นะคะแล้วก็ในบางท่านเตรียมตัวเตรียมใจค่ะว่าปีนี้คุณอาจจะมีโอกาสชัดเจนกับใครบางคนสมหวังสมปรารถนากับใครบางคน นะคะกับใครบางคนและหนึ่งในนั้นบางท่านก็คือบุญธรรมกรรมแต่งเก่า นะคะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือชัดเจนต่อกันนะคะหรือเคลียร์ใจต่อกันได้นะคะตรงนี้ ครอบครัวคู่รักครอบครัวช่วงนี้จะมีอะไรดีๆนะในเรื่องของสภาวะการงานและว่าการเงิน ธุรกิจกิจการการงาน นะคะใครอยากจะปัดฝุ่นธุรกิจกิจการการงานเก่าๆหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆโอกาสก็มานะคะตรงนี้อยากจะขยับขยายธุรกิจของคุณก็ยังได้เลยค่ะ หรือคุณมีงานที่มั่นคงอยู่แล้วแต่คุณอยากจะมีอีกหนึ่งงานที่เป็นอาชีพรองรับหรือเป็นอาชีพอดิเรกของคุณก็ว่ากันไป นะคะส่วน <coughs> ชาวโสดมีโอกาส ในวันข้างหน้านี้ ความรัก กำลังจะมีโอกาสไม่ว่าคนคนนั้นอย่างเช่นที่บอกไปแล้วคนที่เคยห่างเหินกันก็ได้นะคะหรือเป็นรักทางเลือกใหม่ไปเลยก็มีวันข้างหน้าค่ะตอนนี้มีเข้ามาคุยไปเรื่อยๆนะคะคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าใช่มันก็จะมีการชัดเจนต่อกัน ส่วนความรักใครที่มีปัญหา ต้องกลับมาคิดทบทวนแล้วล่ะว่าความรักครั้งนี้มันมีโอกาสได้ไปต่อไหมหรือมันเป็นความรักที่มันเป็นทุกข์กันแน่ นะคะตรงนี้บางท่านก็ต้องได้กลับมาทบทวนแต่ส่วนบางท่านไม่ทบทวนแล้วนะคะบางท่านปิดเลยค่ะปิดช่องทางการสื่อสารเลยไม่เอาละ นะคะอารมณ์ประมาณนั้นรักยากที่จะไปต่อก็อาจจะหมายถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วย นะคะมีคนอื่นเข้ามา แน่นอนคือเสี้ยนหนามหัวใจอย่าเรียกว่าศัตรูเลยเรียกว่าเสี้ยนหนามหัวใจก็ได้ค่ะ นะคะนี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาวสิงห์นะ15วันนี้ไว้ไปติดตามคลิปอื่นได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้ทยอยลงคลิปอยู่นะคะ ดาวมฤตยูเดินหน้าดาวพฤหัสเดินหน้าไปฟังย้อนหลัง ช่วงนี้ก็กำลังจะทยอยลงคลิปด้วยช่วงดาว อาทิตย์นะคะช่วงดาวอาทิตย์ย้ายนะคะปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ นะคะส่งท้ายก่อนที่ดาวราหูจะย้ายมีทั้งราหูอมจันทร์เลยมีแล้วก็มีทั้งจุดสุริยคราสด้วยเช่นกัน นะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จสมหวัง สมปรารถนาจุดสิ้นสุดเรื่องเก่าๆจุดเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงกับทุกๆท่านนะคะกำลังเริ่มต้นใหม่เช่นกัน ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังสมปรารถนา ใครทุกข์เพราะรักก็ขอให้มีรักที่ดีงามสิงห์ทุกข์มานานมากแล้วนะคะคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วทุกต่างๆนานามันจะจบสิ้นไปแล้วนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ